ก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ เดี๋ยวเรามา ข้อแตกต่างระหว่างเขียดตะโอดกับเขียด เขียดขาคำ
เข็ดโมเข็ดมะนาว
อ๋อ
แล้วจะจับมาให้ดูนะครับ จะจับมาให้ดูก่อนนะครับหนึ่งตัวนะครับ จะให้ดูตัวผัวแล้วก็ตัวเมียนะครับ
<laughs> เออ
ตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย
ค่อยก็ไม่เคยรู้เลยนะว่า ตัวผู้กับตัวเมียมันแตก มันแตก มันมีข้อแตกต่างไหมตา
มีมีมีเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะครับ ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะครับ
อืม
ระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย
<laughs>
อะไรอีกโมจินี่ก็จับยากเหลือเกิน
<laughs>
แข็งแรงนะนี่แข็งแรงนะนี่แข็งแรงนะนี่
เราก็ลุ้นว่าตาจะจับได้ไหมเนี่ย
ขนาดอยู่ในถุงยังจับยากเลย
ขนาดอยู่ในถุง
ยังจับยากเลยนะนี่
อ๋อ อันนั้น
ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียเนาะ นี่นี่จับตัวนี้จับตัวนี้ดีกว่า
อ๋อรู้อีกว่า
จับตัวนี้ดีกว่า
อืม
นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือตัวผู้นะครับ
อ๋อ เอ้า บ่แม่นบ่ ข้อยละว่าแม่นตัวแม่
บอ
เราสิบ่ติดเหลืองบ่
บอติดเหลือง
<laughs>
ตัวผู้ตัวเมียนะครับ อันนี้คือตัวผู้นะครับ
อ๋อ
มันจะเป็นดำๆนะครับมันอ่ามันไม่เหมือนเขียดโม่นะครับ ไม่เหมือนเขียดขาคำนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะเอาตัวเมียมาให้ดูนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะเอาตัวเมียมาให้ดูนะครับ อยู่บ้านกกอกมันจะเยอะนะครับ
มันจะอยู่บน บนเขาเนาะ เยอะ
อยู่บนเขาก็มีลำห้วยที่ที่คลองน้ำที่ติดกับห้วยบางทรายที่ติดกับวัดนี่ก็มี
อืมแต่ว่าแถว
มี
อ่า แถวทุ่งนากว้างๆแบบบ้านยายสมควรนี่ไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่มี มันจะมีเขียดจิก มันจะมีเขียดจิกนะครับ
อืม
เดี๋ยวถ่ายหน้าปกให้หน่อย อืม ตัวผู้นะครับ
เดี๋ยวนะ อ่า
ตัวผู้นะครับ
ไหนอะ
ยังไม่ใช่ตัวเมียนะครับ ตัวผู้นะครับ
อืม
อืม ตัวผู้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่ โอเค
ตัวนี้ ก็น้ำหนักก็ประมาณ เกือบขีด
หอดบ่
เกือบเกือบจะได้หนึ่งขีดนะครับ
แสดงว่าตัวผู้กับตัวเมียเนี่ย เขียดแบบนี้นี่ เขียดตะโอดนี่ ตัวผู้ใหญ่กว่า
ใช่
อ๋อ
เหมือนกับกบเลย เหมือนกับกบเลย ตัวเมียจะเล็ก <coughs> ตัวผู้จะใหญ่
อ๋อ
ตัวผู้จะใหญ่
เวลาทำกับข้าวนะคะ ต้องไปทำกับใส่ บวบ ใส่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ดอง ใส่บวบอร่อย หาตัวเมีย
นี่ครับตัวเมียครับ มันจะดำกว่านะครับ
อ๋อ
นี่ครับ ตัวคือตัวเมียนะครับ หลังมันจะดำกว่า
อ๋อ
หลังมันจะดำกว่านะครับ นี่คือตัวเมียนะครับ ถ้าหากเป็นตัวผู้หลังจะออกสีขาวๆนะครับ
ไหนๆ เอาทางหลังมาเบิ่ง
หลังจะออกสีขาวๆนี่คือตัวเมียนะครับ
อ๋อ ไหนเอาทางหลังมันมาเบิ่งเนี่ย
นี่ทั้งทั้งข้างหลังมันเลย
เออ
ขามันก็ออกจะออกลายๆครับ
อืม
แต่เยี่ยวมันเป็นพิษนะ เยี่ยวเยี่ยวมันเนี่ยเป็นพิษ เวลามันเวลาเอากบเอาอะไรมามามาใส่ด้วยกันมันจะตายก่อน เพราะเยี่ยวเพราะ
เยี่ยวมันเป็นพิษ
มันร้อน
อ๋อ ถ้าโดนเยี่ยวเขียดตะโอดนี่ จะปวดแสบปวดร้อน
เขียดตัวอื่นจะตายหมด
เขียเขียดตัวตัวอื่นจะตาย
จะตายหมดนะเขียดตัวอื่นนะครับ
อืม ห่วย เป็นตาย่านตัวนี้เนาะ เขียดตะโอดนี่
<laughs>
เอาอีหลี
แล้วเวลาเราเวลาเรากินก็ มัน <coughs> เวลาเรากิน มันจะออกหัวมันนะมัน
มัน
มันจะออกจะมึนๆด้วยนะ
อ๋อสิออกเป็นหึ่นๆ
จะมึนๆด้วย หึ่นๆภาษาบ้านเฮาหึ่นๆ
ภาษาเฮาหึ่น
หึ่นหึ่น
อื
ภาษาบ้านเฮา
ม มันคือจะมาแพงแท้ซั่นน่ะ
มันหากินยาก
อ๋อ
มันบ่มีมันอึด
มันอึด
มันจะมีเฉพาะแถวบ้านกกอกกกตูม
แถวเขา
แถวเขาแถวภูเขา
มันชอบ มันชอบอยู่ใน ใน
ในที่เย็นๆลึกๆหน้าแล้งมันจะลงไปอยู่ที่โพรงถ้ำลึกๆหน้าแล้งน่ะ
อ๋อ อ๋อ
มันจะออกมาช่วงนี้แหละ เดี๋ยวล้างมือก่อน
เดี๋ยวตาล้างมือก่อนค่ะ
พะเลยเนี่ย
เขียดตะโอด
เขียดตะโอดเหรอ
ใช่ เยี่ยวมันเป็นพิษมากเลยนะ อย่าไปใกล้นะโกเจ๋ง
มุจิอย่าไปใกล้นะ ระวังตาบอดนะ
<laughs>
หืม ตอนเที่ยงนอนกลางวันฝัน
เขียด
ฝันว่าจะกินน้ำ
ทำไมรู้ว่าฝันว่าได้กินน้ำ
แล้วก็ กินไง
เลียลิ้น
ทำ
ทำลิ้นแหลบๆ
ใช่
เขียดเขียดเขียดตะโอด กบหอนเขียดมะนาวจะออกหน้านี้
อืม
จะออกหน้านี้
มันมันชอบบรรยากาศเย็นเหรอตา
เขียดเขียด ใช่ ถ้าเขียดมะนาวถ้าไม่เข้าหน้าหนาวมันมันก็ไม่ร้อง
เขาบอกว่าถ้าเขียดมะนาวเนี่ย มันจะเหมือนคล้ายๆกับเขียดขาคำแล้วก็
ตัวดำๆแต่มันใหญ่กว่า
แล้วก็ถ้าถ้ายิ่งหนาวยิ่งขม
ไม่ใช่
ใช่ไหม
มันขมขึ้นอยู่กับไข่
ใช่ขมขมขึ้นอยู่กับไข่เขาบอกว่ายิ่งเพิ่มความขมคือถ้ายิ่งหนาวยิ่งความขมมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อย
คือเวลามันหนาวจะจัดมันก็จะออกมาร้อง
ๆอ๋อ
จะออกมาร้อง อืม ถ้าหนาวจัด มันจะออกมาร้อง
แสดงว่าที่อื่นไม่มีไม่มีเขียดมะนาว
ถ้าเดือนถ้าเดือนธันวาถ้าเดือนพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาออกแล้ว ออกแล้ว
อืม
เขียดเขียดจำพวกนี้เขียดจะพวกเขียดตะโอดเขียดมะนาว
อ๋อ
เออ
เขียดตะโอดเขียดมะนาวเขียด กบหอน
กบหอนกบหอนจะชอบอยู่ตามน้ำคำ
อืม
น้ำคำที่ไม่เคยแห้งเลยนะ
อ๋อ
ที่ไม่เคยแห้ง อยู่ในป่าดิบแล้งป่าอะไร กบหอนมันมันจะชอบอยู่ในน้ำคำฝังตัว
อันนี้สำหรับกบหอนแล้วถ้าเขียดตะโอดอ่ะมันก็อยู่คล้ายๆกันใช่ไหม
ฝังตัว ถ้าเกตโอดมันมันจะอยู่ในอยู่ในถ้ำ
หรืออยู่ในรู
อยู่ในถ้ำในรูลึกๆ เหมือนกับปูคายแหละ
อ๋อ
ปูคายก็ จะอยู่ตามเขาแต่มันทำรูมันลึกปูคายปูภูเขานะ
ใช่ใช่บางคนเขาไม่รู้จักนะว่าปูคายคืออะไร
เออ
ขามันเป็นขนขนเขาเรียกปูคายแถวบ้านอ่ะ
ใช่ ใช่มันจะต่างกันกับปูแดง
อืม
ปูแดงขามันจะเรียบ
อ๋อ
แต่ว่าปูคายขามันจะเป็นขนขน แล้วช่วงนี้มันก็มันด้วย
อ๋อมันก็จะมันคล้ายๆปูนาเลยเนาะ
ช่วงนี้ ใช่ช่วงนี้จะมันด้วย
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณความรู้ดีๆเก็บความรู้ดี
กับคนกับคนที่อยู่ในพื้นที่เขาจะศึกษา
ๆเขาจะรู้เนาะ
เขาจะรู้ประเภทสัตว์ต่างๆเขาจะรู้
อืม
อืม
การทำมาหากิน
นั่นแหละ
นี่ค่ะ
คือความเคยชิน ความเคยชินมา
นี่ ขอบคุณค่ะขอบคุณตามากค่ะอาจจบคลิป
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณตามากนะคะน้าต่ายก็ไม่เคยรู้ว่า กบหอนหรือว่า เอ่อเขียดตะโอดนี้อยู่ ในแบบไหนนะไม่เคยไปหาเพราะว่ามันส่วนมากมันจะอยู่บนเขา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย